เรื่องถัดไปนะจะเป็นเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะ อันเนี้ยผมได้ไปดูหนังสือนะครับในการมอบอำนาจนะแต่จะเป็นเรื่องของการมอบอำนาจในขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับขั้นตอนการลงทะเบียนผมก็เลยไปดูว่าเอ้ยถ้าเป็นขั้นตอนในการยืนยันตัวตนเนี่ยเอกสารมันน่าจะคล้ายๆกันแบบนี้แหละก็แค่เปลี่ยนตรงหัวนี้นะเนี่ยหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาได้จะใช้ในกรณีตอนนี้อันนี้คือหนังสือฉบับสมบูรณ์เนี่ยก็คือในกรณีที่ลงทะเบียนเนาะแต่มันผ่านมาแล้วทีนี้ถ้าคนที่ผ่านนะเป็นสามกลุ่มนี้คือผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเนาะแล้วเมนูหรือข้อความมันอาจจะเปลี่ยนไปนี่ยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองก็คือไม่สามารถเดินทางมายืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองเนี่ยก็น่าจะเป็นในลักษณะแบบเดียวกันเพราะว่าคู่มือมันก็มีออกมาตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนแหละก็น่าจะมีการเปลี่ยนข้อความตรงนี้แค่นั้นแหละนะทีนี้เอกสารที่จะต้องใช้นะก็คือนะครับก็คือลายเซ็นนั่นแหละนะครับก็คือลายเซ็นนั่นแหละของผู้มอบอำนาจนะหนึ่งลายเซ็นนะแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจหนึ่งลายเซ็นแล้วก็ตามด้วยพยานอีกสองคนนะลายเซ็นก็จะมีสี่ลายเซ็นแค่นี้เองนะครับแล้วก็เขียนให้ชัดนะว่ามอบให้ใครนะชื่อนายอะไรนะเนี่ยนะมอบให้ใครมาดำเนินการแทนแล้วก็ใครเป็นคนมอบมานะอันแรกก็จะเป็นบอกว่าข้าพเจ้านายนางนางสาวนะครับแล้วก็ก็คือกรอกชื่อลงไปนะครับชื่อนามสกุลแล้วก็อายุสัญชาตินะครับที่อยู่บ้านนะเนี่ยนะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับชื่ออายุที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรกรอกสี่อย่างนะชื่อนามสกุลนะอายุที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรกรอกสี่อย่างแล้วเวลามายืนยันตัวตนนะคนที่มอบอำนาจและคนที่ได้รับมอบอำนาจมานะครับคนที่เดินทางมาที่ธนาคารเนี่ยก็จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มอบอำนาจมาให้หรือคนที่ได้รับมอบอำนาจคือคนที่ดำเนินการแทนเนี่ยก็จะต้องนำบัตรของตนเองมาด้วยเพราะว่าเวลาการยืนยันตัวตนมันจะต้องเสียบเข้าไปในเครื่องแล้วก็เอาบัตรของคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยนำข้อมูลเข้าไปในระบบด้วยเพราะเวลาเราใช้เนี่ยบัตรประชาชนของผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้พิการเวลาใช้จะต้องใช้บัตรผ่านบัตรประชาชนของเขานะเพราะฉะนั้นจะต้องนำบัตรประชาชนของเขามาด้วยนะนะครับเอามาด้วยเพราะว่าใช้ในการกรอกข้อมูลเข้าระบบนั่นเองในการยืนยันตัวตนว่าท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับหนังสือนะครับมอบอำนาจในการยืนยันตัวตนจริงๆแล้วในเว็บไซต์เนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาหรอกแต่ผมอ่ะไอ้นี่ไว้ก่อนเลยว่ามันก็คล้ายๆกับการลงทะเบียนนั่นแหละนะแค่เปลี่ยนข้อความนะไม่น่ายากนะสำหรับในเรื่องของการมอบอำนาจแล้วก็น้องๆเขาก็จะเข้าไปเมนูที่ยืนยันตัวตนในรูปแบบของการมอบอำนาจนั่นเองอันนี้ก็คือการยืนยันตัวตนที่รูปแบบที่มันง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไรสำหรับคนที่ไม่สามารถมายืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองนั่นเองนะก็คือกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็เซ็นลายเซ็นแล้วก็ เอาหนังสือเนี่ยมายืนยันตัวตนนะครับตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งว่าเขามีหนังสือฉบับสมบูรณ์ออกมาผมจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมแค่ทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับในเรื่องของตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจในการยืนยันตัวตนเนาะนะครับให้ให้ดูกันเอาไว้ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรนะครับหลักๆเลยก็คือเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับสำหรับในเรื่องของการยืนยันตัวตนของผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเนาะก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะสำหรับในวันนี้นะผมจะไปเร็วมากเลยนะสำหรับวันนี้เพราะว่ามีภารกิจต่อนะครับพอดีเมื่อวานนี้นะมีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับสำหรับวันนี้เมื่อวานก็ไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์มาแล้วนะ <laughs> มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับเดี๋ยวทักทายสมาชิกนะครับพี่เอเอมาแล้วเนาะนะครับนี่พี่พิมพ์ชลดานะครับบอกว่าสงสารคนที่สมัครใหม่ไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเผลอๆคนจนจริงๆจะไม่ได้รับด้วยเนาะนะครับสวัสดีพี่กิติด้วยนะครับสวัสดีพี่ยุทธพรนะครับสวัสดีพี่เอื้อนนะครับนี่ติดตามอย่างกระชั้นชิดนะยิ่งกว่าหนังจีนอีกนะครับพี่เอื้อน <laughs> พี่กนิกานะพี่สำรวยไม่สงสัยเลยค่ะตามนั้นเลยค่ะเป็นคนเก่า พี่โยเกิร์ตนะครับพี่สำรวยขอให้ผ่านขอให้ผ่านเนาะอยู่คนเดียวพี่สำรวยบอกอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ต้องปวดหัวกับใคร <laughs> แต่ถ้าคนที่เคยแต่งงานนะครับจดทะเบียนสมรสเนี่ยจะมีปัญหานะในในเรื่องของในเรื่องของเวลาเราจะไปยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องใช้เอกสารเนาะนะครับแต่บางทีตอนที่เราลงทะเบียนเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาพัวพันกันมาอยู่นี่แหละสำหรับในเรื่องของเอกสารต่างๆนะถ้ามีเอกสารที่เป็นฉบับสมบูรณ์นะเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเข้าไปในเว็บไซต์นั่นแหละนะ